โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ สามสิบเอ็ด กันแล้ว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 โอ้โหกูมาไกลมากเลยสามสิบเอ็ดแล้วแป๊บเดียวเล่นแป๊บๆนี่สามสิบเอ็ดแล้วเนาะเออขยันมากเลยช่วงนี้เออลงสองคลิปสองคลิปสองคลิปเออ <laughs> ไม่รู้ขยันไม่ทำไม <laughs> โอเคคือผมอยากจะสร้างให้มันเยอะๆนั่นแหละไม่ใช่หรอกเรารีบนะเราอยากจะสร้างบ้านแค่นั้นเองทุกคนซึ่ง part ก่อนเนาะเราได้ทำการสร้างอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ ประตูนรกซึ่งนี่พี่เวทได้ทำการเอ่อทำถนนมาแล้ววันนี้ตามที่เราได้บอกนะครับเราจะมาทำบ้านที่เอาไว้เก็บของระหว่างที่เราจะมาสร้างหมู่บ้านไว้บริเวณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างอะไรต่างๆอ่ะบริเวณนี้ค่อนข้างดีเยอะใช่แล้วป่าตรงนี้เราต้องเอาออกให้หมดเลยเว้ยเออไปแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะกูเกือบพูดแล้วนะเกือบลืม ใครที่หัดสมัคร Pixelmon เล่นอยู่ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้ที่ใต้ลิงก์เลยนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าพี่เวฟทำไมพลั่วพี่มีเยอะจังเลยก็คือว่าผมได้ไปฟาร์มพลั่วมาใหม่ครับถามว่าฟาร์มพลั่วไปทำไมเอาไปขุดทรายครับผมแล้วก็ขุดก้อนกรวด เพื่อที่จะเอามาทำบล็อกพวกนี้ถามว่าบล็อกพวกนี้เราจะเอาไปเฮ็ดอีหยังนะฮะก็คือบล็อกพวกนี้เราจะเอาไปทำเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บ อ่าเป็นแบบว่าบ้านเก็บของแล้วกันต้องพูดอย่างนี้บ้านเก็บของเออเราจะมาทำบ้านเก็บของกันซึ่งเราจะมาเริ่มทำตรงนี้กันทุกคนเราจะมาสร้างบ้านเก็บของกันอ่าปะก็น่าจะเห็นตรงปกแล้วแหละเนาะเป็นหีบ <laughs> เออเราทำบ้านไปเก็บของเป็นหีบ มาเราจะมาเริ่มสร้างตรงนี้แล้วกันครับผมเราจะมาวางบล็อกกันก่อนเลยอันดับแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราจะผมจะทำแค่สิบบล็อกนะเราจะทำแบบเล็กๆสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณนี้เนาะอุ้ยมันเล็กไปปะวะเฮ้ยแต่ว่าเราเอา คือเราเอาไว้เก็บของเฉยๆอะเป็นแบบบ้านเล็กๆที่แบบว่าเราเอาไว้แบบเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเออเก็บของเพื่อเพื่อที่เราจะได้มีอะไรสร้างไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะทำถนนมาตรงนี้เนาะก็เป็นบ้านเก็บของเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผมจะทำแค่เจ็ดบล็อกซึ่งอันนี้ถามว่าผมคิดเองหรือเปล่าขอตอบอย่างมั่นใจเลยว่าไม่ได้คิดเอง <laughs> ไปดูของฝรั่งหรือของคนอื่นเข้ามาเหมือนกันไปเห็นรูปแล้วกูก็จะสร้างตามนะทุกคน ซึ่งเราก็จะสร้างตามทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราอยากจะสร้างเลยนะซึ่งผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้คิดเองแล้วก็ไม่ได้เป็นคนสร้างคนแรกนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาด่ามาพี่เวฟครับมึงไปก๊อปฝรั่งมาเออใช่ครับผมใช่มึงถูกแล้วฮะ <laughs> ถูกแล้วครับผมกูแค่ไปดูของคนอื่นมาแล้วกูมาสร้างตามนะกูไม่ได้สร้างเก่งเลยครับผม แค่เราจำมากันนั่นแหละมาอันดับแรกผมจะสร้างเป็นแนว หีบเนาะอันนี้เราก็จะใส่เป็นเจ็ดบล็อกอ่าเดี๋ยวเราจะต้องมาทำโครงก่อนอันดับแรกเราต้องทำโครงก่อนโครงแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ประมาณสัก สี่บล็อกได้ไหม สูง มันสูงไหมสี่บล็อกสูงไปป่ะผมว่ามันสูงไป สูงไป สี่บล็อกแล้วผมว่ามันสูงไปเราแค่แค่นี้ได้ไหม ประมาณสามอ่ะโอเคประมาณนี้ได้ครับถือว่า ใช้ได้ใช้ดี สามบล็อกเดี๋ยวเราจะตกแต่งข้างในด้วยเนาะให้มันแบบว่าเก็บ item ได้เยอะเพราะว่าตอนเนี้ยบ้านหลังนั้นอ่ะคือผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บ item ตรงไหนแล้วคือ item มันเต็มมากเลย part ก่อนผมว่าผมจะย้ายตรงนี้ไปใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้ย้ายไปว่า ของในบ้านมันเต็มอ่ะ <laughs> เออของในบ้านมันเต็มอ่ะ โอเคพอเราได้อย่างนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เวฟก็จะมาทำอ่าตรงกลางตรงนี้อ่าเราก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นอันนี้สองอัน อ่าก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ล็อกกล่อง อ่าอันนี้ก็จะเห็นเป็นแบบรูปลักษณะกล่องแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมาใส่บล็อกเหลืองๆนี้เข้าไปครับก็คือว่ามันก็จะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแนวแบบ modern modern ใช่มันก็จะกลายเป็นกล่อง modern modern หน่อยเอออันนี้ก็น่าจะ work อยู่นะเดี๋ยวเราจะมาทำการวางตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะตกแต่งข้างในให้มันกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบที่แบบมีแต่มีแต่หีบอ่ะอืมมีแต่หีบอ่ะแล้วก็น่าจะทำเตาเผาไว้นิดหน่อย อ่ะฮะ เราจะใส่หีบแล้วก็เตาเผาไว้นิดหน่อยนะครับเราจะใส่ไว้แบบว่าไม่เยอะเออเราจะใส่ไว้แบบเออสองสี่หกเออนี่แหละเออเรามันมันมีช่องเหลืออยู่ก็ใส่ได้เท่าไหร่เราก็ใส่ไปเพราะว่าเผื่อแบบว่าเราต้องเผากระจกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาสร้างบ้านตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็มาเผากระจกแบบ อยู่ตรงนู้นอ่ะคือ map มันไม่โหลด เออ map มันไม่โหลดถ้าถามว่าทำให้ map โหลดได้ไหมเราก็สามารถตั้งค่าแล้วก็ปรับเป็นสิบหกได้ครับเห็นไหม map มันก็โหลดถึงนู้นฟาร์มแกะเลยแต่ถามว่าทำไมถึงไม่ทำกู lag ครับผม กู <laughs> lag เออ คือมัน lag นั่นแหละเออมัน lag แต่ว่าถ้าเราปรับมาเหลือสักประมาณสักสองอ่ะ เห็นไหม map จะโหลดแค่นี้และ เอฟ พี เอส อ่ะวิ่งเจ็ดร้อยเลยเห็นไหมเมื่อกี้ที่มันขึ้นไปเออแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยครับผมเพราะฉะนั้นพี่เอฟจะปรับไปสิบสองแล้วกันเนาะ ถ้าปรับไปมากกว่านี้นี่คอมมันก็จะใช้เอ่อผมว่ามันน่าจะมันน่าจะทำให้คอมกูระเบิดได้เลยแหละใช่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ render ค่อนข้างที่จะไกลนะฮะเราต้อง save คอมเราไว้ด้วย <laughs> กลัวคอมพัง มันเหมือนหีบไหมเหมือนแหละเออ น่าเป็นหีบแหละอ่ะเดี๋ยวนะขอทุบก่อน นี่แหละมันจะต้องกลายเป็นหีบแล้วตรงนี้เราก็จะเป็นแบบ ศูนย์ใหญ่เตรียมอุปกรณ์ในการสร้างบ้านแล้วเวลาเราจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาเราจะทำที่เก็บของเราก็ทำเป็นรูปหีบอีกเออทำแบบไว้หลายๆจุดของของ map เวลาเราไปสร้างอะไรต่างๆโอเคหลังจากเราได้มาอย่างนี้แล้วถามว่าเราทำทางเข้าตรงไหนผมก็จะทำทางเข้าด้านข้างตรงนี้เลยนะครับ ใช่แล้วเดี๋ยวกูยังไม่เสร็จไอ้เหี้ยกูเหลือข้างบนด้วยลืมลืมโทษโทษโทษก็ว่าอยู่ทำไม monster มันไม่เกิดปกติ monster นี่มึงควรเกิดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวละขอไปเอา เรามีนี่ไหมเรามีถ่านครับ กูมีแท่งไม้ปะเนี่ยแท่งไม้ไม่มีเลยโอ้เยี่ยมเลยครับเอานี่มาเดี๋ยวเราจะทำข้างในให้มันเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่ามีแต่กล่องเอานี่ไหมผมต้องการท็อตนะไม่งั้นมันจะมี monster เกิดต่อให้ monster มันไม่ตีเราแต่ว่าเวลาเราวางบล็อกมันดูน่ารำคาญมากเลยนะผมจะวางไว้ข้างล่างตรงนู้นแล้วกันเนาะ ข้างบนนี้ผมว่า เราควรทำข้างในให้มันเป็นสองชั้น อือหือ ผมคิดว่าข้างในเราควรที่จะทำสองชั้นนะครับเพื่อที่มันจะได้ใส่ได้เยอะขึ้นแล้วข้างบนมันต้องมีตัว หาเหี่ยวอะไรมาเกิดแน่ๆเลยทุกคน เราจะทำยังไงดีให้มันไม่มีตัวอะไรขึ้นมาเกิดเพราะฉะนั้นเราต้องปักท็อตครับผม ปักท็อต เออไม่งั้นมันต้องมีตัวอะไรมาเกิดแน่ๆแต่ว่าเวลาปักท็อตปุ๊บมันดูไม่สวยเลยมันดูแบบเป็นกล่องปักท็อตโง่ๆอ่ะ เออเอาช่างมันแล้วกันไม่เป็นไรแล้วก็จะมาเคลียร์พื้นที่ ตรงนี้อ่ะ เคลียร์ออกไป เก็บออกไปไอ้พวกดินพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นพื้นสีสีเหลืองผมไม่ได้ว่าผมมีหรือเปล่านะ มีน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง ผมฟาร์มไอ้บล็อกพวกนี้ไว้ค่อนข้างที่เยอะมากเลยอะเดี๋ยวนะ สีเหลืองโอ้ว้าวพระเจ้าสีเหลืองกูหมดแล้ว โอ้ my god มีแค่นี้เหรออันนี้ก็มีควอต ควอตที่บ้านมีเหลือปะวะ เอออยากได้ควอตเพิ่มเหมือนกันนะ เพราะว่าผมขาดควอตอ่ะเออควอตนี่ผมก็ไปฟาร์มมาเอาเลเวลแล้วก็มาทำไอ้เจ้าพลั่วนี่แหละ <laughs> ไอ้พลั่วประสิทธิภาพห้าเพราะว่าอีกอันที่เราใช้อยู่มันมีโชคลาภอ่ะมันขุดไอ้นี่ไม่ได้ก้อนกรวดเนี่ยมันขุดก้อนกรวดไม่ได้พี่เวฟเอาก้อนกรวดในนี้แหละไปทำ ไอ้บล็อกเมื่อกี้นะฮะซึ่งใครที่ไม่รู้วิธีการทำก็ ก็กูก็ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู เอาเป็นสีอะไรดีวะสีเหลืองไหม สีเหลืองมันเรามีน้อยอ่ะ มันจะพอวะ สีเหลือง เอ่อเอาพอก็พอวะเอาเดี๋ยวกู ครับเพิ่มนิดหน่อยอ่ะทำเป็น สีเหลือง ได้มาสิบหกก้อนโอ้พระเจ้า มันคือได้มาเยอะแท้วะแล้วก็อ่ะเราจะได้มาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาไปใส่น้ำครับน้ำเนี่ยก็จะช่วยทำให้บล็อกมันกลายร่างนะทุกคน เดี๋ยวเรากูต้องวางไงวะ อ่ะวางอย่างนี้แล้วทุบก็ได้ง่ายๆมันมีแค่สิบหกบล็อกอ่ะเราทุบแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จ เออว่าเราบล็อกกันเนี้ยไปทำการสร้างรูปปั้นคือว่าไอ้พวกรูปปั้นอ่ะมันจะดูสวยมากเลยนะทุกคนแต่ว่าผมว่าไอ้รูปปั้นผมจะใช้ขนแกะแทนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเปลืองนะครับแล้วก็ผมขี้เกียจมานั่งแบบเมื่อกี้เห็นไหมวางบล็อกแล้วก็ทุบวางบล็อกแล้วก็ทุบ กูขี้เกียจขี้เกียจ อ่ะใส่ไปเดี๋ยวเราจะทำสองชั้นนะฮะเราจะทำเป็นแบบว่าตกแต่งข้างในนิดหน่อยเออตกแต่งข้างในนิดหน่อยแล้วก็ทำให้มันมีสองชั้นแล้วก็เก็บของไว้ซึ่งถามว่าเราจะทำบันไดใช่ไหมใช่ฮะมีไปกูก็ไม่ใช้หรอกครับผม <laughs> ทำไปงั้นแหละ อ่ะ บล็อกนี้มาวางอันนี้สองอันนี้สองอันนี้สองโอเคตรงนี้ก็น่าจะใส่หีบได้เยอะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการ คือใบไม้ ใบไม้กูขอมีเหล็กไหมเหล็กสองก้อนแล้วก็อันนี้มาด้วย อ่ะเดี๋ยว <laughs> มึงจะขึ้นมาเกะกะหน้าทำไมเนี่ยแล้วก็อ่ะนี่ก็ craft มาเป็นอันนี้แหมอันนี้สองอันโอเคพอละ แล้วก็ พอแล้วปะน่าจะหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำชั้น ไอ้บล็อกสีอ้อบล็อกเหลืองอุ้ยบล็อกเหลืองเลยเยอะประตู นึกว่าใกล้หมดแล้วก็ประตูที่กูจะทำยังไงเนี่ยมันมีประตูสีเหลืองไหม เออผมอยากได้ประตูสีเหลืองอ่ะมันมีแบบไมคราฟประตูสีเหลืองไหม ประตูสีเหลืองเหรอ ไมคราฟประตูเดี๋ยวนะขอลองหาก่อน <laughs> มันมีประตูมันไม่มีนะแบบว่าเราจะย้อมประตูเป็นสีเหลืองเนี่ย มันไม่น่ามีอ่ะประตูไอ้ประตูสีฟ้ามีประตูสีน้ำตาลอ๋ออันนี้มี ไอ้สีขาวมีอยู่แล้วอ๋อมีประมาณนี้เหรอ มันไม่ค่อยมีสีที่เรา ชอบเลยทุกคน มันจะทำประตูเป็นยังไงดีวะให้แบบมันดูสวยอ่ะ กูอันนี้คืออะไรวะอ๋อหลักจุดเกิดที่มันจะบอกว่าเอ่อทางไปตรงไหนปะหลักจุดเกิดในนรกปะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะครับแต่ว่ากูว่ากูน่าจะจำผิด <laughs> อ่ะเอาวางบล็อกอะไร โอเคแล้วก็เอาใบหญ้าฮะ ใบหญ้าเอ่อคราฟกันเลยอ่ะมา ขอตัด ทิ้งไปเลยแล้วกัน อ่ะขอหน่อย พอดีว่าเราต้องการแล้วถ้าเราตัดอย่างนี้แล้วมันจะทุบต้นไม้ทีเดียวได้ทั้งต้นไหม มันยังคิดว่าตรงนี้เป็นต้นไม้อยู่ไหม อันนี้มาครับแล้วเราก็จะบินมาตรงนี้อ่าแล้วเราก็จะใส่ใบไม้ขึ้นไป ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็เอ่อ ผมว่ามันต้องมี หีไม่ใช่หีบเดี๋ยวคุณเรียกว่าอะไรโต๊ะคราฟโต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟแล้วก็ตามด้วย หีบ จำนวนแบบเยอะๆเยอะๆหีบกูเอาโอ้โหสิบสี่อันเลยมา กูต้องการแบบเยอะๆโคตรบ้าคลั่ง แล้วก็จะมาใส่หีบไว้แบบนี้ฮะโอ้โหกูไม่กูจะรวยหีบไปไหนเนี่ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวขอวางใหม่ มันมีความผิดพลาดทางเทคนิคเราต้องวางจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ครับโอเคหลังจากเราได้อย่างนี้แล้วเราก็จะเอาขนแกะสีขาวมาใส่ข้างบนสุดก็น่าจะโอเคเอ๊ะเรายื่นมือถึงป่าวะเนี่ยเออเราแขนเราจะถึงว่าเวลาเปิดกล่อง เออนั่นสิกูลืมเลย <laughs> กูลืม กูลืมเลยแขนกูจะถึงปะเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าพี่เวฟครับทำไมพี่ วางกล่องเยอะขนาดนี้จะใส่เต็มเหรอครับบ้านหลังนี้กล่องไม่น้อยนะทุกคนกล่องมีเท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็สี่ สี่เป็นแปดเป็นแปดสิบหกอ่ะ เออมันก็จะมันก็กำลังจะเต็มแล้วสิบหกอ่ะแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยอย่าคิดว่าพี่เวฟไม่ฟาร์มเว้ยผมฟาร์มตลอดนะเนี่ยอันนี้ก็จะเต็มแล้วเนี่ย อ่ะอันนี้ก็จะเต็มแล้วเนี่ยแต่ในนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะแต่อันเนี้ยไม่เต็มสักทีเพราะมันเป็นบล็อกอ่ะมันทำได้แต่อันเนี้ยจะเต็มแล้ว อืมไม่ใช่ว่าผมไม่ฟาร์มนะผมฟาร์มนั่นเนี้ยฟาร์มบ่อยด้วยเวลาว่างๆก็ตัดนะครับซึ่งมันก็เต็มนะเออเห็นปะเราไม่ต้องไปทำ auto ก็ได้นี่กูนี่ไม่ได้ทำ auto มันยังจะเต็มเนี่ย เดี๋ยวนะเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีตะเกียงลืมขาดตะเกียงไม่ได้มันจะได้แบบดูสวยยิ่งขึ้น ตะเกียงจ๋า โอเคอันนี้ครับตะเกียง ไป let's go เดี๋ยวเราจะเอาตะเกียงเข้าไปติดข้างใน เอ่อบริเวณนี้อ่ะ โอเคเรียบร้อยแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วก็อันนี้นี่หน่อย มาหกอัน พอปะเนี่ยเป๊ะโอ้โหเป๊ะเวอร์แล้วก็ บล็อกอันนี้มันสามารถคือผมอยากได้บล็อกอันนี้ให้มันไปทำเป็นแบบเนี่ยอันเนี้ยผมอยากให้มันไปทำเป็นบันไดได้ว่ะ เออ ทำไมมึงทำเป็นบันไดไม่ได้วะกูเสียดายจัง โอ้เสียใจอ่ะมันทำเป็นบันไดไม่ได้อ่ะอ่าผมจะทำมาเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นบันไดลิงแล้วกันเนาะง่ายๆง่ายๆบันไดลิงข้างบน ตรงนี้เราจะสร้างขึ้นมาเป็นบันไดลิง แต่สิ่งก่อนอื่นเลยกูขอ craft นี้มานี้หน่อยได้ไหม craft นี้มาก็วางหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป๊ะก็จะเป็นเหมือนที่กลั้น แล้วเราก็จะมา ทุบอ่าบริเวณนี้แล้ว อ่ะแล้วก็พี่เวฟก็จะเอาตะเกียง วางไว้มุมข้างล่าง แล้วเราก็จะใส่ไอ้เจ้านี้เข้าไปฮะ นี่นะวะนี่ ขั้นบันไดมันไม่ใช่ขั้นบันไดเขาเรียกว่าอะไรบันไดลิงเออเราจะใส่บันไดลิงเข้าไป บันไดลิงก็ใส่ไปตรงนี้ โอเคปีนขึ้นได้อย่างสะดวกขึ้นมาปั๊บ เจออะไรที่นอน ใช่ มันต้องมีที่นอนด้วย ที่นอน เราต้องทำที่นอนไว้ด้วย กูขาดไม้ <laughs> กูว่าทำไมคราฟไม่ได้ อ่าที่นอนเหรอ จะนอนยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว มันจะดูวิววิวไหมแบบขึ้นมาปุ๊บแล้วแบบที่นอนอยู่ตรงนี้กูนอนปุ๊บแล้วแบบตรงนี้มันดูวิววิวไหม มันดูโล่งๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่หีบเข้าไปให้เขาแล้วกันเนาะเขาจะได้แบบดูไม่โล่งมากแล้วก็อ่าตกแต่งด้วยอะไรดีชั้นหนังสือไหมชั้นหนังสือชั้นหนังสือไม่ต้องก็ได้มั้ง เดี๋ยวอันนี้ผมใส่สีเหลืองไปหน่อยฮะเพราะว่าบ้านเราอยากได้โทนสีเหลืองหน่อย อ่าประมาณนี้แล้วกัน อ่าไม่เป็นไรเราใส่เอ๊ะใส่เตียงผมผมแถมเตียงให้แล้วกันเนาะแล้วก็ทำโต๊ะคราฟไว้ข้างบนสักอีกสักหนึ่งอันแล้วกัน โต๊ะคราฟเราไว้ตรงนี้อ่าแล้วก็มีธงฮะปิดไว้ตรงนี้อ่าก็คือเป็นกระจกอืมกระจกสีเหลืองแล้วก็เราจะทำเป็นเตียงอีกหนึ่งอันแล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้อ่าโอเคก็คือละเมอก็เดินโดดลงไปคอหักตายอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็ประตูบ้าน ประตูบ้านเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะให้เป็นประตูเหล็กนะใช่มันจะได้เพิ่มความแข็งแรง และแข็งแกร่งให้กับบ้านไม่มีตัวอะไรเข้าไปยุ่งกับบ้านเราได้ ซึ่งเหล็กมันสามารถเอามาทำปุ่มได้ปะวะนั่นคือสิ่งที่กูต้องการรู้เอาไม่ได้ว่ะ เหล็กทำปุ่มไม่ได้ แล้วอะไรทำปุ่มได้ก็คือหินเรียบแล้วหินเรียบกูไม่มีเดี๋ยวเราต้องแบบเอ้ยเออผมลืมทำนี่ไปเลยฟาร์มผึ้ง เออว่าบ้านเรามันขาดฟาร์มผึ้งนี่ว่ะ เดี๋ยวนะหินเรียบ ผมจะ หินเรียบกูไปซะหมดเลย <laughs> เดี๋ยว หินเรียบไปแปลงร่างซะหมดเลยบ้าเอ้ย หินเรียบน่าจะมีอยู่เหลือนะผมจะนี่ไงโอเคอุ้ยสี่อันพอดีเลยว่ะ อันนี้ปิดนี่ปิดอ่ะออกทางนี้หน่อยเดี๋ยวมันน้อยใจว่าเราไม่ออกจากทางนี้สักที โอเคอันนี้เราจะเอาเป็นเก็บของเดียวนะเราจะไม่เอาเราจะไม่เอาทำอย่างอื่นอือหือ อ่าหินอ่าอันนี้อ่าเรามาละพร้อมกับหินเรียบ หินเรียบแล้วก็อ่ะแปรไปเลยครับ ปักไปเลยครับ วางปุ่มมา เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ถามว่าเราจะทำอะไร เตาถ่านครับผมใช่เราจะใส่เตาถ่านเข้าไปเพื่อเพื่ออะไร เพื่อ อะไรไม่รู้แต่ว่าเราจะเอาไว้ใส่ไปงั้นๆแหละเผื่อว่าเวลาเราขี้เกียจเผากระจกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากระจกเราแลกกับ เอ็น พี ซี ก็ได้อืมไม่ยากหรอก <laughs> แต่ผมอยากจะให้มันใส่ไปมันดูรกๆไปแค่นั้นแหละ อ่ะฮะ ห้าอันเรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็จะได้บ้าน กล่องแล้วเออมันเรียกว่าอะไรวะกล่องบ้านอย่างนี้เหรอ อ่ะฮะเราก็จะได้ประมาณนี้ครับผมมันก็คืออ่าบ้านเอาไว้ใส่ของแล้วกันเออง่ายๆง่ายๆเดี๋ยวขอเอาต้นไม้ต้นนี้ออกเดี๋ยวมันดูเกะกะเหลือเกินนี่เออสวย แล้วก็จะปักท็อตไว้รอบข้าง นี่เลยเดี๋ยวเนี่ยอีกสักพักเนี่ยพี่เวฟว่านะเว้ยเราจะทำการถางป่าตรงนี้ออกให้หมดแล้วก็เดี๋ยวพี่เวฟต้องว่าเราอะต้องฟาร์มไม้ให้มันมากกว่านี้แล้วเพราะว่าในการสร้างบ้านเนี่ยเราค่อนข้างที่จะใช้ไม้เยอะนะครับเดี๋ยวเราจะต้อง อ่าเอาต้นไม้ออกให้หมด อ่ะฮะพอเราเอาต้นไม้ออกหมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มสร้างบ้านกัน แต่ว่าส่วนในนรกเราก็นรกเราก็ยังไม่ยังไม่ซีเรียสอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปลืมเลย ลืมเลยลืมอะไรลืมเก็บของไงเล่าเออ นี่ไงกูได้หีบมาแล้วกูก็ใส่ไปด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรที่มันเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่เราจะไม่เก็บอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ใส่ก็ได้อ่ะอันนี้ใส่ก็ได้ก็ได้ โอเค นี่แหละที่เหลือเราก็แค่เก็บของแล้วย้ายของมาอยู่ในนี้แล้วก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น โอ้โหเดี๋ยวนะกูทำไม ทุบสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้วะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมกูทุบสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้วะเนี่ยเออเก็บเข้าไป อันนี้เราจะเก็บของเอาไว้ให้หมดนะครับแล้วก็เราก็จะโยกของแล้วเวลาเราจะอ่าต้องการอะไรเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องบินไปบ้านตรงนู้นคือมันไกลแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเผื่อแบบเวอร์ชั่นใหม่มันมาอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องเดินไกลด้วยต่อให้เรามีปีกก็ตามมันจะได้ไม่ต้องบินไกลด้วยอือฮึ น่าจะเป็นอะไรที่โคตร work ฮะเพราะว่าตอนนี้กล่องกูก็เต็มเดี๋ยวว่าบ้านหลังเนี้ยไม่นานเดี๋ยวก็เต็มเชื่อดิ <laughs> เออผมว่าบ้านหลังเนี้ยไม่นานเดี๋ยวก็เต็ม เออผมว่ากล่องแค่เนี้ยเดี๋ยวเราสร้างนู่นสร้างนี่แบบสร้างหมู่บ้านสักหมู่บ้านหนึ่งผมว่ากล่องนี้น่าจะเต็มเดี๋ยวเราต้องไปสร้างที่อื่นเพิ่ม โอ้โหเดี๋ยวนี่กูทุบอย่างนี้เลยวะเนี่ยเออไม้นี้เอาไว้สร้างอะไรก็สวยดีเหมือนกันนะทุกคน ไอ้ไม้สีฟ้าเนี่ยเรามีเยอะมากโอ้โห emerald แต่ว่าข้อเสียของการที่เรามาสร้างบ้านแยกแล้วเก็บของเพิ่มนี่ถามว่าข้อเสียของเขาคืออะไรนะครับ ข้อเสียของเขาก็คือว่าสมมุติว่าผมจะหาเหล็กสักก้อนใช่ไหมผมก็ต้องบินไปหาทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นอ่ะ เออสมมติว่าผมแบบหาเหล็กไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเวลาเราหาของมันก็จะอาจจะต้องหาใหญ่นะเพราะว่าเราเป็นพวกที่ไม่แยกของเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยนี่ไผ่ลืมไปปลูกเลย เออลืมปลูกไผ่เลย ไผ่มันต้องปลูกกับน้ำใช่ไหมเอ้ยไผ่มันไม่ต้องการน้ำนี่ เออไผ่มันต้องไม่ต้องการน้ำเออกูปลูกได้เลย เอาวางไปก่อนฮะ <laughs> กูวางสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้แหละเออวางไปก่อนนะไผ่ไผ่มันไม่ต้องการน้ำนะทุกคนเราก็ จะวางเท่าไหร่ก็ยัดยัดไปเลยอืมมันไม่ต้องไปซีเรียสกับมันหรอกอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเขาทีหลังแล้วกันเนาะเราจะเอาไว้ใช้เวลาเราสร้างอะไรตอนที่เรา บินไม่ได้นะครับใช่เรา <laughs> เมื่อเราบินไม่ได้เราก็จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรวะเอ่อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะนั่งร้านใช่เราก็จะใช้นั่งร้านแทนแล้วก็จะใช้ปีกแทนอะไรประมาณนี้เอ๊ะถือว่าก่อนที่ซีซีซีรีส์ใหม่ไม่ใช่ซีรีส์ดิอ่าเวอร์ชันใหม่จะมาเนี่ยเราควรมีที่ปั๊ม อ่า creeper ใช่ผมคิดว่าเราควรมีที่ปั๊ม creeper ถามว่าทำไมเพื่อที่เราจะได้เอาปีกเนี่ย เออเอาปีกทำพลุไงเออเอาไปทำพลุเอออะไรประมาณนั้นโอ้โห อยากสร้างไอ้ตัวนี้อีกสักตัวจัง ผมว่ามันดูดูเด่นเป็นตังหง่ามาก <laughs> โอเคเดี๋ยวขอไปหานี่ก่อนแล้วกันผมจำได้ว่าบ้านเราน่าจะมี Ender Pearl Ender Pearl อยู่ใช่ไหม มีเถอะกูขอร้อง Ender Pearl โอ้ยไรวีแววแล้วเกิดนี่อ่ะสามลูก Ender Pearl สามลูก Ender Pearl สามลูกเรามีแค่นี้แหละ กูอ่ะกูมี อ๋อนี่ไงสิบสองลูกโอ้ตาบอดเหลือเกินอ่ะเรามี Ender Pearl ประมาณนี้เดี๋ยวผมว่าเราจะทำการไปหาประตูโลกมังกรกัน เพราะว่าพี่เวฟก็อยากจะไปหาไอ้นั่นเหมือนกันเนี่ยมันอยู่ทางนี้จำได้จำได้จำได้ อยู่ประมาณสักพันบล็อกป่ะถ้าผมจำไม่ผิด เราต้องบินไปประมาณสักพันบล็อก ก็น่าจะเจอนะอืมพันบล็อกแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ไปดังโลกของ Enderman เอ้ยหรือว่าเราทำที่ปั๊มเวลดีไหมทุกคน เออแล้วเราก็ทำแบบประตูนรกแบบเชื่อมไปตรงนั้นแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย เออว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าประตูนรกนี่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะมาเร็วนะเอ้ยเดี๋ยวกูกูเคยจดไว้ป่าวะขอดูดิ อ่าวาร์ปกลับบ้านข้างบนไม่ใช่ฮะอันนี้ไม่ใช่อันนี้โกซอมบี้ไม่ใช่อันนี้วัวเห็ดไม่ใช่ทรายแดง อันนี้นรกอันนี้ลัง ลังเลยวะ ลัง ลังเลยวะกูลืม ลังเหรอ ลัง ลังเลยวะไอ้เหี้ยกูจดเองกูลืมเองไอ้บ้าเลย <laughs> เออนั่นแหละฮะทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจการที่เราลืมอะไรไปสักอย่าง <laughs> กูจดอะไรไว้วะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ ขอหาหน่อยได้ไหมผมจำได้ว่ามันอยู่แถวแถวน้ำอะที่มันมีน้ำอ่ะเออถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีน้ำเอ้ยเดี๋ยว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  อ่าไปอีกแล้วมันก็จะ มันเหมือนจะข้ามน้ำถ้าจำไม่ผิดมันเหมือนจะเกือบมันเหมือนจะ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 ด้วยนะมันเหมือนจะลงน้ำอ่ะแต่มันก็ไม่ลงอ่ะใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่อ่ะพอเราเวลาเราผ่านทะเลมาใช่ไหม เราผ่านทะเลมาใช่ไหมนะกูคิดถูกไหมเนี่ย นึกมาถูกทางอุ้มีโลมาด้วยข้างล่าง น่าจะเกาะบริเวณนี้ป่ะ นี่นี่นี่บริเวณนี้ป่ะ น่าจะใช่นะผมจำจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะ อ่าโอเคมันเลี้ยวเลี้ยวไปฝั่งนี้เอ้ยเจ็บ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 เก็บเก็บอ้าวแตกซะงั้น ตรงนี้ป่ะ นี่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  ถ้าเกิดว่ามีรูกูว่าใช่เลยเอาไม่ใช่ป่ะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ นี่ป่ะเนี่ยมันมีน้ำอ่ะผมว่าบ่อนี้ไม่ก็บ่ออ้าโอเค ดูนึกว่าจะหาเจอยาก อ่าเราต้อง save ฮะอ่าทางลงไปโลกโลกมังกรนะฮะแล้วก็ x ลบสองศูนย์เจ็ดสาม y หกสาม z ห้าห้าสามกดตกลง ยาฮู แล้วก็จะลงมาข้างล่าง แล้วก็จะมาเข้ากับเอ่อ ความที่กูจะต้องมาหาทางใช่ไหม หาว่าแบบมึงอยู่ตรงไหนใช่ไหมเนี่ยโอ้ชีวิตกู เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้โอ้แอปเปิล <laughs> บ่งบอกให้รู้ว่ามีคนมาแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ เฮ้ยมันมี โอ้ย หยุดเฮ้ยนี่ไงเอ้ยโอ้โห กูนึกว่าจะมีหนังสือให้กูขุดไปเยอะ อันนี้อะไรซื่อสัตย์ ป้องกันสาบเออหนังสือพวกนี้เราก็ต้องการนะฮะ เอาไปตกแต่งบ้านได้แล้วก็เอาไปสร้างบ้านไปได้ด้วยนะหนังสือพวกนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นก็อ่าแนะนำว่าให้เราเก็บไปดีกว่าเอาไปให้หมดเลยครับต่อให้เราไม่ได้ใช้อย่าเอาไปแลก เอ็น พี ซี นะ อย่าย้ำอีกทีว่าอย่าเอาไปแลก เอ็น พี ซี เพราะว่า ไอ้บล็อกพวกนี้มันเอาไว้ตกแต่งบ้านได้สวยมาก เออมันเอาไว้ตกแต่งแบบอ่าบ้านได้สวยมากไม่ใช่ว่าเอาไปวางไว้โง่ๆนะเดี๋ยวผมจะพาทำไว้แต่ไม่ใช่ใน part นี้นะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเหมือนมันจะมีสองที่ปะไอ ไอที่มันเป็นไอเนี้ยไอที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ห้องเก็บอย่างเงี้ยผมว่าเดี๋ยวผมต้องแปลงร่างเป็นค้างคาวว่ะ แล้วเราก็ต้องกินไอ้นี่ป่ะทุกคน มากูไม่ตายหรอกบอกให้ <laughs> กูไม่ตายหรอกบอกให้ กูตายยากด้วยเดี๋ยวนะ ทางหนีปะวะ ผมจำทางไม่ได้ทางมันซับซ้อนมากกว่านี้ซอมบี้ นายคงไม่ทำร้ายเราใช่ไหม เออเนี่ยอย่างนี้เราก็ไม่ตายหรอกเอ้ยนี่เจอแล้ว แต่มันโอ้ยมึงทิ้งทำไมนะฮะอ่ะทิ้งไป ไป let's go เข้าไป จะเข้ามาแล้วให้ตายเถอะ แล้วเราก็จะเอ่อเข้าไปตรงนี้ต่อ อ่ะเอา warp ไปเนี่ยอ๋อ warp โอ้ตกใจ <laughs> โอ้ตกใจ กูว่ากลัวมาแล้วแบบไม่ warp โอเคเรามาถึงตรงนี้ อุ้ยตกใจสีม่วงกูนึกว่ากูเจอ โอ้โถเอ้ยมันเป็นเพราะสายตาไอ้เจ้านี่เนาะ อ่า ทาง ทางกลับบ้านจากโลกมังกรทางอ่ะเดี๋ยวเอากอไก่ก่อน ทางกลับบ้านจากโลกมังกร Z เก้าแปดหนึ่ง Y เจ็ดหนึ่ง ไอ้ไม่ใช่ Z X เดี๋ยวตอนนั้นอ่าแล้วก็เจ็ดสามเจ็ดอ่ะโอเค เรียบร้อยเราก็จะสามารถผมขอแปลงร่างตรงนี้แล้วกันนะฮะเพื่อที่อ่าผมว่ามันน่าจะปลอดภัยจาก Enderman กว่าเวลาเราลงจอด ผมว่าเราน่าจะหาไม่ยากนะไอ้ไอ้ที่เนี่ยเพราะว่าเราบินได้ใช่ไหม เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไปเจออย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสที่แบบจะเจอหนังสือ เออเรามีโอกาสที่จะเจอหนังสือด้วย หนังสือแบบ enchant อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาไปใช้กับที่บ้านได้ครับแล้วก็จะเจอแบบว่าชุดเกราะดีๆเนี่ยเอามาซ่อมตัวกูเนี่ย พังไปหมดแล้วไอ้บ้าเลยเออเลเวลเราก็ไม่ค่อยมีด้วยเออผมว่าถ้าเกิดว่าเรานี่ไง โอ้โหมีไหมเอามีเรือด้วยอ่า ไม่ยากซะเลยกูขอมุดดูข้างล่างเนี่ยอืมไม่มีจ้าว่างเปล่า เดี๋ยวตรงนี้มีอ๋อตรงนี้มีเออตรงนี้มีกูขอหน่อยแล้วกัน ขอหน่อยนะครับ ก็อ้าวไอตัวนี้บังกูซะงั้นกูกูจุกกูไม่อยากยุ่งกับมึง อ่าโอ้โห กูก็คิดในหัวเลยเอ้ยหนังสือเยอะแน่ๆเปิดเข้าไปปุ๊บให้ตายเดี๋ยวซาร่าเดี๋ยวนะเรามีนุ่มนวล นุ่มนวลเราทุบนี้ได้ไหม ทุบไอ้ได้ว่ะเอ้ยได้ว่ะเอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้กูก็ใส่ไว้ในนี้ได้เลยดีกว่า อันนี้ก็ใส่ไป เกะกะเหลือเกินไอเทมแต่ละอย่างเออเนี่ยแล้วเราก็เก็บ ไงอยู่แค่บล็อกเดียวแล้วก็มาไหนดูซิ ในนี้จะมีอันนี้น้ำยาฟื้นฟูทันทีครับไม่ต้องการ สวัสดีเพื่อน เราต้อง <laughs> ทำไมของแต่ละอันกูภาคภูมิใจเหลือเกินโอ้โหเดี๋ยวป้องกันสามซ่อมแซมหายใจใต้น้ำซ่อมแซมป้องกันสี่โอ้ โคตรดีอ่า thank you เออกูเห็นมึงนี่แหละดีที่สุดละเพื่อน thank you แล้วก็มีหัวมังกรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัวมังกรเราจะเอาหัวมังกรกลับบ้านด้วย อย่าตกลงไปเออ อ้าวโอเคทุกคนก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มีเว็บด้วยละกันเดี๋ยว ผมขอไปนั่งฟาร์มไอ้พวกหนังสือก่อนละกันเนาะแล้วก็ชุดเกราะต่างๆเนี่ยผมน่าจะหาไม่ยากเนาะถ้าหาในนั้นในไม่ใช่นรกหรือโลกมังกรเออน่าจะหาไม่ยากเนาะโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านตอนที่เราได้หนังสือไปโคตรเยอะ <laughs> เออเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านอีกทีนึงแล้วกันโอเคทุกคนบ๊ายบายเจอกันไปแล้ว นี่ขนาดเราบินได้นะเว้ยผมรู้สึกว่า มันลำบากในการหานี่ถ้ากูเดินนี่ไกลเนี่ย แต่ว่าถ้าเราได้ปีกมาแล้วในอนาคตเราก็จะบินนะครับผมใช่เราจะไม่มาบินแบบนี้เพราะอันนี้เราอย่าใช้คำว่าบินอันนี้ลอยดีกว่าเออลอย